สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA ONLINE 3 นะฮะ วันนี้จะมาพาเล่นแผน 5-2-3 นะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าแผนนี้มันเป็นแผนอุดนะ จริงๆมันไม่ใช่แผนอุดนะ ต้องลองเล่นดูแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้ ก็นี่ครับเกมบุกนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเกมรับ เห็นไหมครับว่า มันเหมือนมันจะอุดนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นแท็กติกที่ใช้นะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาแบบเร็วๆ ถ้าเราชนะนะฮะ เราจะ ตีบวกฮะ lukaku ขึ้น 5 ฮะ โอเค เกมแรกเริ่มกันเลย อันนี้ลืมบอกว่ามันเป็นทีมสำรองนะฮะ ภาวนาไม่ให้เน็ตทองกระตุกนะ โอ้โห งานเข้าแล้ว กองหน้าไม่มีใครฟิตเลย ถ้าไม่ฟิตก็ต้องใช้ไปครับ เพราะเราทำอะไรไม่ได้ แมนซิตี้เจอเรอัลมาดริด สำหรับคนชอบแบบว่ารับไวบุกไวอย่างนี้นะฮะ บอลมันได้ทั้ง ต่อบอลแล้วก็โยนบอล โอเค มาเลย นี่ วิธีการเล่นของแผนนี้ โอ้โรนัลโด โรนัลโดเจอคาริก บัวเต็งครับ ส่งให้อาบูเมยัง กระตุกกระตุก โรนัลโดล็อก โรนัลโดล็อก ส่งให้อินเนต้า อินเนต้าล็อก ไม่ได้ครับ ไม่ผ่านเดโกซิวา โรโมเต็งโรนโดล็อกโลก หน่อยเออออกมา เอ้า โอ้โหเกือบซวยครับ ช่วงนี้ฟีฟ่าเป็นไร <laughs> ฮ่าฮ่า หลุดแล้ว ใช้ความหมายของอาบูเมยังครับ ปีนี้ขึ้น3นะ หมอมืดครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้อุดเลยนะแผนเนี้ย เห็นไหมครับว่าเห็นว่า CDM ช่วยเกมลุกมากครับ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ แต่เวลาเขาบุกไปนี่ก็เอาเรื่องนะ ส่วนมากเวลาเปิดมุมเนี้ยผมจะชอบคนใช้ถนัดซ้ายโมงเปิด ไม่รู้ว่ามันจะโค้งๆหน่อย นี่ไง ได้แล้วฮะ บัวเตรง วิธีเกมรับเกมนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องเอาไปไล่ เราเหมือนที่เคยบอกคลิปก่อนนะฮะ ที่เราเอาไปปิดตัวที่เขาคิดว่าเขาน่าจะส่งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแผนซะทั้งหมดนะว่าแผนดีหรืออะไร มันขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเราด้วยครับว่าเราเล่นสไตล์ไหน เนี่ยหลุดแล้วฮะ แต่เราก็เบียดเขาไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า ตัวเรามันนะ แต่สัญญาปีนี้นี่แนะนำแน่นมาก คาริดเนี่ยครับ เราสวนไว้ได้ นี่ฮะ lukaku หลุดแล้ว เอ้า โอ้โห โดนกอซิออนี่แย่งบอลไปได้จากเท้า แล้วคาริขึ้นบอลเอง มีกระตุก เห็นไหมครับ ตรงกลางมันก็โล่งนะ มัน ขึ้นอยู่กับเราคุมบอลด้วย แผนนี้แบบสำหรับคนที่ ชอบแบบรับไวลุกไวอะไรอย่างนี้ วิเกือบ ใจเย็น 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 โอ้โดนกาเลเบลเลย กองหลังไม่เข้าบอล เอาฮะเขาตีเสมอมาแล้ว โคซิวะโดนตัดแล้วก็ โดนแย่งคืนไป lukakuมงโอ้โหล้ำหน้าเหรอ ล้ำตรงไหนอะ ใครมีงบเยอะๆนะลองจัดตัว ดูนะโหดมากนะแผนนี้ เนี่ยฮะหลุดแล้ว หลุดแล้ว แผนนี้พอต่อเสร็จกองหน้าเราจะวิ่ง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 ต่อไอ้พวกปีกอะครับ อันนี้ครับเราก็ไม่ต้องไปไล่ถึงแดนเขาครับเราก็อยู่แต่แดนเรา ปล่อยให้เขาต่อบอลไปครับ เปิดโมง FIFA ONLINE 3เอาไม่ได้นะฮะ ตัวเกาหลีเมื่อกี้ที่เคยบอกไปว่ามันเล่นดีมากครับเห็นไหม ตัดบอลดีแล้วก็มีความไว มาเลยฮะกองหน้าเรารออยู่แล้ว กองกลางคอยปิดนะ นี่ฮะเห็นไหมมันจะช่วยกันดีฮะ โรนัลโดได้บอลโยนมาให้ lukaku ได้บอลแล้วแทงให้โรนัลโดไม่ผ่านฮะ ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ใช้เน็ตหอนะ ปกติถ้าจะรีวิวอะไรอย่างงี้ต้องกลางคืน หลุดแล้วเห็นไหมครับ ถ้ากองหน้าเราไวนี่ได้เปรียบเลยนะ ลูกากูเบียดไม่ได้ เนต้าโยนมา โรนัลโดโดนบาเต็งสกัด เอาครับเมสซี่เดี๋ยวนะครับ ตัวเกาหลีที่เคยบอก ต้องใช้จริงๆสำหรับคนที่น้อยๆเนี่ย เล่นดีจริงๆ ไปแล้วครับ เรายิงเสาแรกไปดี วิธียิงเลียดเดี๋ยวสอนทีหลังแล้วกัน สำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นนะ ส่วนแผน B ทองที่เคยบอกว่าใกล้แล้วครับอีก5คน ยิงไปแล้ว โบเต็งโอ้โห โอเคครับจบที่สกอร์ 3-0 เราไปทำตามสัญญาครับ ไปบวก5 lukaku ต้องบอกกันว่า แผนแต่ละแผนอะ มันก็ดีครับแต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าเราเล่นสไตล์ไหน นักเตะ ที่เราถนัดอะ สไตล์ไหน อย่างของผมเนี่ยแบบซ้ายแบ็คขวาอย่างเงี้ย มันจะต้องแบบว่ามีความไวแล้วก็จิ้มบอลดี อ่ะตีล่อไปก่อน เอาผมไม่ยังติดไหม แตก แต่lukakuนี่ตียากมากเลยนะ กูได้แสบมาก เอาครับlukaku 1ทีพอ และไปครับ กดแบบเบาๆแล้วมันจะต้อง ไม่น่าเลย ได้แค่หนึ่งแล้วเหรอ เกมนี้มันเกมที่โหดร้ายมากเลยนะ กู้แบบนี้จะกู้ทำไม ติดผิดตัวเลย โอเคครับใคร ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมฮะอีก5คนนะตามสัญญาเดี๋ยวมาแน่นอนครับแผน B ทองนะ